เพื่อสกัดกั้นการลุกคืบของไฮฟีดเลเวทาน Dante นั้นได้ออกคำสั่งที่โหดร้ายให้เหล่าผู้ที่สืบเชื้อสายมาจากแซงกรีเนียนั้นขับยานรบมุ่งหน้าไปยังระบบดาวเคราะห์โดยรอบและดาวเคราะห์ทุกดวงที่ขวางเส้นทางของไทรานิดและดำเนินการปฏิบัติการล้างบางทั้งหมดซึ่งคำสั่งนี้นั้น Dante ได้การเลียนแบบแนวทางของอิควิซิเตอร์หัวรุนแรงอย่างทางคลิปแมนที่ได้ทำการสร้างแนวป้องกันอวกาศเพื่อที่ทำการสกัดกั้นทางไทรานิดโลกแห่งจักรวรรดิที่กำลังถูกฝูงแมลงเหล่านั้นโจมตีต่างก็ยินดีเมื่อเห็นยานรบของสเปซมารีนมาถึงเหนือท้องฟ้าของดาวเคราะห์แต่เมื่อพวกเขานั้นคิดว่าตนเองนั้นจะได้รับความช่วยเหลือจากเหล่าเทวทูตเหล่านี้สิ่งที่ตกลงมาจากเบื้องบนกลับเป็นการล้างบางโดยไม่มีคำอธิบายใดๆอาณานิคมจำนวนมากนั้นต้องเผชิญหน้ากับความพินาศท่ามกลางความสับสนมึนงงประชากรหลายร้อยล้านคนนั้นต้องตายด้วยน้ำมือของผู้พิทักษ์ของตนเองและสำหรับสถานการณ์เหล่านี้ Dante เองนั้นก็เจ็บปวดใจเช่นเดียวกันแต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่นเมื่อมองจากผลลัพธ์แล้วคำสั่งของเขานั้นทำให้กองยานไฮฟิตไทรานิดสูญเสียโอกาสในการเสริมกำลังพลไปเป็นจำนวนมากและยังทำให้ผู้คนในโลกเหล่านั้นได้ตายอย่างรวดเร็วและเด็ดขาดซึ่งเดิมทีพวกเขาเองนั้นก็ไม่มีทางรอดอยู่แล้วในกาแล็กซี่อันมืดมิดแห่งนี้บางครั้งการตายที่รวดเร็วนั้นก็คือความเมตตาอันสูงสุดที่คนคนหนึ่งจะได้รับ